สวัสดีครับ Minion Dance มาแล้วนี่ครับ วันนี้เราซื้อของเล่นมาใหม่นะครับ นี่คือ Minion Dance นั่นเองนะครับนี่อ่ะ ทีนี้เราก็อ่ะ นี่เรามาดูรอบกล่องกันก่อนดีกว่า รอบกล่องครับ นี่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่รอบๆกล่องนะครับ อันนี้150 บาทครับนี่เห็นไหม150 บาทนะครับ อ่ะแล้วมาดูตัวจริงๆกันบ้างเป็นยังไงอ่ะดูรอบๆเลย เห็นไหมครับ ดูรอบๆนะครับนี่ เห็นไหม นี่กระดกแขนกระดกตาได้ด้วยอ่ะทีนี้เราก็มาแกะดูข้างด้านหลังนะครับ ใส่ถ่านกี่ก้อนนี่ใส่ถ่าน3ก้อนแบบนี้เลยครับ เวลาปิดก็ปิดตรงนี้นะ อ่ะพร้อมที่จะแดนกันหรือยังอ่ะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะนี่เห็นไหมสีขาวๆเปิดตรงนี้ นี่เปิดแล้วปุ๊บอ่ะแดน เป็นไงล่ะ เท่ระเบิดไปเลย นี้เต้นคนเดียวมันก็เหงาใช่ไหมล่ะก็ต้องมีเพื่อนมาเต้นด้วย ต้องมีเพื่อนด้วยนะ นี่ต้องมีเพื่อนแบบนี้เยอะๆเห็นไหม เอาเพื่อนเยอะก็เต้นไม่เหงาครับ นี่ตาของ Minion จะแบบกระดกกระเดกได้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายอุ้ยล้มเลยบ๊ายบายฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ